รีวิวเต็ม S ยี่สิบสอง Series ซื้อทั้งทีรุ่นไหนคุ้มสุด
เฮ้ยมันยังได้อีกพี่ใหม่ ลืมบอก
เดี๋ยวเราจะลองความแข็งแรงของฝาหลังแล้วก็ฝาหน้านะคะ เดี๋ยวไปเอากุญแจขูดมาดูกันว่าเขาจะเป็นรอยหรือเปล่า ทุกคน ทำไงดีมันเป็นรอย เป็นประจำของทุกปีนะคะ ที่ทาง Samsung เขาจะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่และในปีนี้เขาก็เปิดด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ ก็คือตัว S ยี่สิบสอง S ยี่สิบสอง Plus แล้วก็ S ยี่สิบสอง Ultra ค่ะ ซึ่งใหม่จะขอเล่าให้ฟังก่อนนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Samsung เขาจะแบ่งมือถือเรือธงออกเป็น สอง ซีรีส์ อันแรกเนี่ยก็คือ S Series โดยเขาจะเน้นไปในเรื่องของกล้องการถ่ายรูป และอันที่ สอง ก็คือ Note Series ที่เขาจะเน้นเรื่องการใช้งานปากกาค่ะ แต่ในช่วงปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยนะคะ Samsung เขาก็เหมือนจะยัดจุดเด่นของทั้ง สอง รุ่นมาไว้ในตัว Ultra เหมือนกันหมดแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะคะใหม่จะมาสรุปรวบรวมให้ฟังว่าสรุปแล้วเราเหมาะกับมือถือรุ่นไหนค่ะ เริ่มอย่างแรกมาดูที่สีตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ โดยทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยจะมีสีที่เหมือนกันก็คือสี Phantom White Phantom Black สี Green ค่ะ แล้วก็สามารถกดสั่งออนไลน์แบบสี Exclusive ได้นะ ก็จะมีสีกาไฟแล้วก็สี Sky Blue ให้เลือกค่ะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือน้องเล็กนะคะ S ยี่สิบสอง กับ S ยี่สิบสอง Plus จะมีสีชมพูเพิ่มมา แล้วถ้าเพื่อนๆกดออนไลน์ก็จะมีสีครีมกับสี Violet ค่ะ ส่วนในตัว Ultra เนี่ยเขาก็จะเพิ่มสีเบอร์กันดีมา แล้วก็จะมีสี Red ให้กดซื้อในเว็บไซต์เหมือนกันค่ะ โดยรอบตัวเครื่องของทั้ง สาม รุ่นนะคะ ที่เขาให้มาเหมือนกันก็คือกระจก Gorilla Glass โดยให้มาทั้งฝาหลังแล้วก็หน้าตัวเครื่องเลยค่ะ ก็เลยทำให้เขาทนต่อแรงขีดข่วนได้ดีนะ ซึ่งจากที่ใหม่ไปลองนะคะ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเอาอะไรมาขีดข่วนนะเขาก็อาจจะเกิดรอยขึ้นบ้าง แต่พอเช็ดแล้วรอยก็หายไป ซึ่งใหม่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีเลยนะในเรื่องนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของรอยนิ้วมือทั้ง สาม รุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะคะ ทั้งฝาหลังแล้วก็ตัวหน้าจอเลย ส่วนตัวตัวเครื่องนะคะ เขาจะให้มาเป็น Armor อลูมิเนียมซึ่งเป็นอลูมิเนียมที่แข็งแรงที่สุดค่ะ ในเรื่องของการวางปุ่มกดนะคะ ถ้าเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอให้มาเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าลำโพงเขาจะวางคนละข้างกันนะแล้วตัว Ultra เนี่ยเขาก็จะมีช่องสำหรับใส่ปากกา S Pen เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ ในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็การจับถือนะ ส่วนตัวที่ชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นดีไซน์ของตัว S ยี่สิบสอง กับ S ยี่สิบสอง Plus ค่ะ รู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็นขอบมนๆแบบนี้ทำให้เวลาเราจับถือถนัดมือสบายมือ แต่ว่าตัว Ultra เนี่ยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ เวลาถือมือเดียวความรู้สึกใหม่รู้สึกว่าเครื่องเขาจะไหลหลุดมือตลอดเวลาเลย ถ้าใช้งานจริงเนี่ยก็ต้องเอาไปใส่เคสนะคะ ก็ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องเหลี่ยมแบบเนี้ยการจับถือแบบนี้ช่วงแรกๆก็จะรู้สึกไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่รู้สึกว่าแหลมๆนะคะ แต่พอใช้งานไปก็ชินส่วนตัวใหม่มองว่าถ้าใช้งานจับใส่กระเป๋าสบายๆก็จะยกให้เป็นรุ่น S ยี่สิบสอง เลยค่ะ เรื่องของหน้าจอนะคะ สิ่งที่เหมือนกันทั้งหมด สาม รุ่นเนี่ยก็คือเขาออกแบบดีไซน์จอมาเป็นแบบ Infinity O Display ซึ่งจะเป็นวงกลมกล้องหน้าตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็รองรับสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบ Ultrasonic ด้วยนะ รวมถึงเขารองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ค่ะ ซึ่ง เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยก็จะทำให้เวลาเราเสพคอนเทนต์สีหน้าจอของเราสดใสขึ้นสวยมากขึ้น ส่วนติ่งของกล้องหน้าตรงกลางแบบนี้ใหม่รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เวลาที่เราเล่นเกม หรือว่าเวลาที่เราเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกรบกวนสายตาค่ะ Refresh rate ของหน้าจอนะคะ ให้มาเป็นแบบ Adaptive สามารถปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่ว่าถ้าเวลาเพื่อนๆเล่นเกมเนี่ยเขาก็มี Touch Sampling Rate มาให้สูงสุดถึง สอง ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เลยค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมี สอง เรื่องหลักๆ เรื่องแรกก็คือขนาดแล้วก็ประเภทของจอตัว เอส ยี่สิบสอง ให้หน้าจอมา หกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วน เอส ยี่สิบสอง Plus ให้หน้าจอมา หกจุดหก นิ้ว โดยเขาใช้จอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ แต่ในส่วนของรุ่น Ultra นะคะ เขาจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว ก็ให้จอมาเป็น Edge Quad เอช ดี Plus Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ และเขาก็สามารถปรับอัตรา refresh rate ได้ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเฮิรตซ์เลย ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ค่ะ และเรื่องที่สองนะคะก็คือความสว่างของหน้าจอตัว เอส ยี่สิบสอง เนี่ยจะให้ความสว่างหน้าจอได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit แต่ว่าตัว เอส ยี่สิบสอง Plus กับ เอส ยี่สิบสอง Ultra จะให้ความสว่างหน้าจอได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit ค่ะ แล้วใหม่ก็ได้เอาไปทดสอบเล่นกลางแดดทั้ง สาม รุ่นเนี่ยสามารถสู้แสงได้เลยนะ เวลาเล่นเนี่ยก็ยังพอมองเห็นหน้าจออยู่ค่ะ แต่ถ้าเทียบกันจริง ๆ แล้ว สอง รุ่นนี้ก็ทำได้ดีกว่ารุ่นน้องค่ะ แต่ก็จะติดนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นกลางแดดนานๆ แล้วตัวเครื่องเขาเริ่มร้อนๆ หน้าจอก็จะ dim แสงลงมาทั้ง สาม รุ่นเลย และเดี๋ยวใหม่จะลองอีกอย่างหนึ่งให้นะคะ ปิดไฟหมดแล้วปรับความสว่างหน้าจอต่ำสุดจะยังแสบตาอยู่หรือเปล่า จากการลองเล่นในที่มืดแล้วเนี่ยใหม่รู้สึกว่าทั้ง สาม รุ่นสามารถเล่นได้สบายๆตาเลยนะ แต่ใหม่จะรู้สึกว่ารุ่นน้อง สอง รุ่นหน้าจอเขาจะมีความอมเหลืองกว่า ในขณะที่ตัว Ultra เนี่ยจะมีความฟ้ากว่าค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะประเภทของจอให้มาแตกต่างกันด้วยค่ะ เรามาเริ่มที่กล้องหลังกันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือตัว เอส ยี่สิบสอง กับ เอส ยี่สิบสอง Plus ให้กล้องมาทั้งหมด สาม ตัว ก็จะมีเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Tele สิบ ล้านพิกเซลค่ะ สามารถซูมแบบ Optical Zoom ได้ สาม เท่า แล้วก็ Digital Zoom ได้สูงสุด สามสิบ เท่าค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยจะให้กล้องมาทั้งหมด สี่ เลนส์ค่ะ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Wide หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์ Tele มาให้ สอง ตัว ตัวละ สิบ ล้านพิกเซลค่ะ สามารถซูมแบบ Optical Zoom ได้ สาม เท่ากับ สิบ เท่าค่ะ แล้วก็ Digital Zoom ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เท่า เดี๋ยวใหม่ขึ้นรูปเทียบให้ดูนะคะ เราเอาไปถ่ายมาครบหมดแล้วแหละ แรกเนี่ยจะเป็นเลนส์ wide สังเกตว่าความละเอียดต้นไม้ก็ยังชัดอยู่รูปคนรูปอะไรต่างๆ ชัดเหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยค่ะ พอมาเป็นการซูมแบบ tele อันนี้เป็น สาม เอ็กซ์ ซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็นแบบ Optical Zoom เหมือนกัน ลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆ รู้สึกว่ายังเก็บรายละเอียดได้ดีทั้งคู่เลยนะ แต่ใหม่แอบรู้สึกว่าตัว Ultra ค่ะจะมีความชัดมากกว่าอีก สอง รุ่นอยู่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ซูมต่อไปนะคะก็จะเป็นซูมแบบ สิบ เท่า ซึ่งตัว Ultra เนี่ยเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ พอเป็น สอง ตัวรุ่นน้องภาพก็จะเริ่มเป็นวุ้นๆเริ่มมีความละเอียดน้อยลงค่ะ แต่ตัว Ultra ยังชัดแจ๋วเลยอันนี้เป็นแบบ สามสิบ เท่านะคะ ก็คือสุดของที่รุ่นเล็ก สอง รุ่นจะทำได้ ภาพก็จะมีความวุ้นๆเบลอๆแต่ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะว่าเป็นหน้าใหม่ยังเห็นรายละเอียดสร้อยของใหม่อยู่ค่ะ ตัว Ultra ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยทั้งๆที่เป็นแบบ digital zoom แล้วนะคะ ซูมเข้ามาเนี่ยเห็นไฟใหม่อยู่เห็นสร้อยอย่างชัดเจนเลย แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นแบบคูณร้อยเท่าสูงสุดที่ตัว Ultra จะทำได้ พอลองดูเทียบกับตัวเล็กสุดอันนี้ที่คูณแค่ สามสิบ เท่า ตัว Ultra ร้อยเท่าก็ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าค่ะ เรื่อง Key Feature ของกล้องนะคะ ฟีเจอร์ที่เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นก็คืออันแรกค่ะ การถ่ายกลางวัน เขามี เอ ไอ Stereo Depth Map มาให้ ซึ่งจะช่วยทำให้การถ่าย Portrait ของเราดีขึ้น แล้วเขาก็ให้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ภาพของเราสวยขึ้น รายละเอียดดีขึ้น คมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้นะคะเป็นภาพถ่ายแสงแบบทั่วไป ลองดูกันใหม่รู้สึกว่าทำได้ดีเลยนะ แต่รู้สึกว่าตัว Ultra จะมีมิติของสีมากกว่านะคะ ส่วนไหนที่มืดก็จะมืดกว่า แต่รวมๆแล้วทั้ง สาม ตัวถ่ายออกมาได้สวยเหมือนกันหมดเลยค่ะสำหรับการถ่ายรูปกลางแดดนะคะ ใหม่รู้สึกว่าตัว Ultra เนี่ยจะเก็บ contrast เก็บความสว่าง เก็บความมืดได้ดีกว่า เวลามองเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัว Ultra ให้ภาพที่สวยมากกว่าแต่เป็นนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ skin tone ต่างกันอันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนเลย ในส่วนของโหมด Portrait นะคะ เราสามารถเลือกแสงได้ หก แบบเหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวใหม่จะลองซูมดูว่าครั้งนี้เนี่ยเขาตัดขอบได้ดีขึ้นหรือเปล่า นี่นะคะตัว Ultra สามารถเก็บรายละเอียดขอบผมต่างๆ ได้ดีเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าในครั้งนี้เขามี เอ ไอ ที่มาช่วยเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตัว S ยี่สิบสอง Plus ก็ทำได้ดีนะคะ รูปนี้เสื้อก็ยังชัดอยู่ ผมก็ยังชัดอยู่ค่ะ ส่วนตัวรุ่นน้องที่สุดก็ทำได้ดีเช่นกันค่ะ ขอบผมต่างๆ ให้ความชัดใกล้เคียงกันเลย ลองถ่าย Ultra Wide มาให้ดูด้วยนะคะ ถ้ามองด้วยตาเนี่ยไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันเลยค่ะ ถ้าไม่บอกว่าอันไหนถ่ายผ่านกล้องไหนก็แยกไม่ออกแน่นอนค่ะ ให้ความละเอียดที่ดีทั้งคู่ แล้วก็ภาพที่ถ่ายออกมาก็ไม่ได้ดูเบี้ยวนะคะ ก็ยังดูปกติยังสวยอยู่ค่ะโหมด macro ถ้าเกิดว่าเป็นตัว S ยี่สิบสอง กับ S ยี่สิบสอง Plus จะไม่สามารถถ่าย macro แบบคูณหนึ่งได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องปรับเป็นคูณ สาม แล้วก็ถ่าย macro เอา ซึ่งระยะความห่างของตัววัตถุเนี่ยก็จะไม่สามารถถ่ายได้ใกล้เหมือนตัว Ultra ค่ะ เพราะว่าตัว Ultra เนี่ยสามารถถ่ายโหมด macro ได้ในเลนส์วายปกติเลย เวลาที่เราเอาเข้าไปใกล้ๆวัตถุนะคะเขาก็จะขึ้นให้เลยว่าเรากำลังถ่ายโหมด macro อยู่ อันนี้ลองถ่ายกับตาใหม่เนี่ยแทบจะแนบชิดติดกันแบบนี้เลยค่ะ ก็ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใหม่รู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ส่วนกล้องหน้าของเขานะคะ ตัว S ยี่สิบสอง กับ S ยี่สิบสอง Plus เนี่ยให้กล้องหน้ามา สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว S ยี่สิบสอง Ultra ให้กล้องหน้ามา สี่สิบ ล้านพิกเซลค่ะ เรื่องที่ สอง การถ่ายภาพตอนกลางคืนค่ะ S ยี่สิบสอง Series ทั้ง สาม รุ่นนะคะ เขาอัปเกรดให้ถ่ายภาพกลางคืนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งปกติ Samsung เขาก็เด่นเรื่องนี้อยู่แล้วจนมีสโลแกนว่า Nightography จะเห็นว่าไฟเส้นข้างหลังเนี่ยตัว Ultra เก็บไฟได้ดีกว่าเยอะเลย รุ่นน้อง สอง รุ่นเนี่ยไฟจะมีความฟุ้งๆกว่าเยอะเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นรายละเอียดของใบหน้าเนี่ยหมายว่าความชัดใกล้เคียงกันเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก อันนี้อยู่ที่แสงด้วยแสงมันไม่เหมือนกันก็เลยอาจจะให้ภาพที่แตกต่างกันนะคะ แต่หมายมองแล้วว่ารายละเอียดใกล้เคียงกันค่ะ สาม การถ่ายวิดีโอค่ะ ถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที กล้องหลังได้สูงสุด แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอ แปด เค ที่ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ลองถ่ายให้พร้อมกันจะเห็นว่าตัว Ultra เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ crop ภาพของเราเข้ามานะ ในขณะที่รุ่นน้อง สอง รุ่นไม่เป็นค่ะ แล้วพอมาดูที่รายละเอียดนะคะ จะรู้สึกว่าตัว Ultra เนี่ยจะเห็น noise ที่เยอะกว่า ซึ่งใหม่ก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากเอาตัว Ultra ไปถ่ายนะคะ ก็อาจจะปรับเป็นแค่ สี่เค ก็เพียงพอแล้วค่ะ ภาพจะได้ไม่โดน crop ด้วย มี Portrait Video ค่ะ สามารถถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็มี Auto Framing ที่จะจับให้คนอยู่ตรงกลางเฟรมค่ะ แล้วเขาก็มีการสั่นแบบ Super Steady นะคะ สามารถถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมต่อวินาที ก็จะช่วยอัปเกรดให้วิดีโอของเราเนี่ยสั่นน้อยลง แต่ส่วนตัวจากที่ใหม่ไปลองมาเนี่ยไม่ต้องเปิดโหมดการสั่นเขาก็กันสั่นได้ดีแล้วค่ะ
ทุกคนคะเมื่อกี้เราเอาไปลองถ่ายวิดีโอโหมดต่างๆมานะ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูว่าเครื่องเขาร้อนแค่ไหน สี่สิบเอ็ดจุดสาม อันนี้ตัว เอส ยี่สิบสอง Plus นะคะ สี่สิบจุด ค่อนข้างที่จะอุ่นและร้อนเลยค่ะ
สี่ เรื่องแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะ Android เนี่ยเขาจะใช้วิธีการแคปภาพจากหน้าจอแล้วเอาไปโพสต์ ก็เลยจะทำให้ภาพแล้วก็วิดีโอของเราเนี่ยมีความเบลอ มีความไม่ชัดอยู่ แต่ในรอบนี้ค่ะเขามีการพัฒนาให้กล้องสามารถใช้งานร่วมกับแอปอื่นๆได้ทั้ง ไอ จี TikTok ซึ่งใหม่ก็ไปถ่ายมาให้ทุกคนดูแล้วค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองดูกันนะคะ แต่ส่วนตัวใหม่มองว่าชัดขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ ถ้าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะทำรีวิวแบบเต็มๆไว้ให้เราด้วย และตอนนี้เขาก็ฟังเสียงผู้ใช้งานแล้วนะคะ มี S Pen ที่สามารถใส่ให้ในมือถือได้เลย ไม่ต้องไปนั่งซื้อปากกาแยก ไม่ต้องไปซื้อเคสแยก ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนค่ะ ซึ่งความหน่วงของปากกานะคะ เขาก็อัปเกรดขึ้นมาแล้วค่ะ จากรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้า millisec รุ่นนี้อยู่ที่ สองจุดแปด millisec ใหม่ก็ได้ไปลองแล้วก็ให้น้องในออฟฟิศช่วยกันลองด้วยนะ ก็จะลองทั้งกับรุ่น เอส ยี่สิบสอง Ultra นะคะ ตัว Note สิบ อี ตัวปากกาของ iPad แล้วก็การใช้ปากกาเขียนบนกระดาษค่ะ ความรู้สึกใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่า Samsung เขาก็ยังมีข้อดีเหมือนเดิมนะ ปากกายังนิ่มเขียนสบายลายมือสวยอยู่ค่ะแต่ถ้าถามว่าให้ความรู้สึกเหมือนปากกาเขียนบนกระดาษหรือเปล่าก็อาจจะสู้ iPad ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวปากกาของเขานิ่มๆไง ถ้าเกิดว่าเป็นปากกาจริงๆเขียนบนกระดาษก็จะมีความแข็งๆอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าเลือกแล้วเนี่ยปากกาของตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ก็เขียนสบายมือแล้วก็ถนัดมือที่สุดค่ะ เรื่องสเปคนะคะของทั้ง สาม รุ่นสิ่งที่เหมือนกันก็คือเขาให้ชิปเซ็ตมาเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรค่ะ รองรับ ห้าจี แล้วก็ให้มาเป็น Android สิบสอง One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ แรมของทั้ง สาม รุ่นนะคะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ แปด กิก ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ แต่ก็แอบรู้สึกนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเป็นมือถือเรือธงของค่ายอื่นเนี่ยก็จะให้แรมสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แรม สิบสอง กิก ต้องเสียเงินเพิ่มอีกตั้ง สี่พัน บาท แอบน่าเสียดายไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังมีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่นะคะ ก็คือตัว เอส ยี่สิบสอง Plus กับ เอส ยี่สิบสอง Ultra รองรับ Wi-Fi หก อี แล้วก็ Super Fast Charge สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ แต่ในส่วนรุ่นน้อง เอส ยี่สิบสอง นะคะ จะรองรับแค่ Wi-Fi หก แล้วก็ Super Fast Charge แค่ ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะ แต่ทั้ง สาม รุ่นนะคะ ให้แบตเตอรี่มาน้อยลงกว่ารุ่นก่อนนะคะ เพราะเขาบอกว่ามีระบบจัดการพลังงานที่ดีขึ้นค่ะ แต่จากการลองเอาไปใช้งานของใหม่นะคะ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยก็ไม่ได้จะอยู่ยาวกว่ารุ่นก่อนนะคะ ถ้าใช้ทั้งวันเล่นเกมเยอะๆ ถ่ายรูปเยอะๆ แบตก็ค่อนข้างที่จะหมดไวค่ะ อยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก็ต้องชาร์จแล้วค่ะ อย่างตัว Ultra นะคะ ใหม่ลองเอาไปถ่ายรูปหนักๆมาครึ่งวันก็ลดลงไปเกือบ หก สิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็ต้องมีการชาร์จระหว่างวัน แล้วก็ตัวเครื่องก็มีความอุ่นๆเร็วด้วย งั้นเรามาเข้าเรื่องความร้อนของตัวเครื่องเลยค่ะ แต่ที่ใหม่ไปลองเล่นเกมนะคะ อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ เปิดกราฟิกสุดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเครื่องเขามีความอุ่นๆอยู่บ้างนะ เล่นไปประมาณ สิบ นาทีจับแล้วก็รู้สึกถึงความร้อนของตัวเครื่องแล้วค่ะ แต่ว่าตัวเครื่องที่เราได้มาก็เป็นตัวเครื่อง demo นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้งานจริงเนี่ยก็อาจจะลองถือเล่นอยู่ที่หน้าช็อปดูก่อนจะได้รู้ว่าตัวเครื่องของเขาร้อนไวหรือเปล่า แต่ใหม่ก็มีข้อดีนะ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องเขาจะร้อนไวแต่วางทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเขาก็ระบายความร้อนได้รวดเร็วค่ะ สรุปราคาและรุ่นที่ขายในไทยอีกครั้งนะคะ ตัว เอส ยี่สิบสอง เนี่ยราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เอส ยี่สิบสอง Plus ราคาเริ่มต้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ราคาเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดให้จองในเว็บไซต์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไป pre-order กันได้เลยค่ะ สำหรับใหม่นะคะ จากการที่ลองเอาไป test มาให้เพื่อนๆหมดแล้วเนี่ยใหม่มองว่าถ้าเพื่อนๆที่เน้นถ่ายรูปนะคะ ซื้อเป็นตัวรุ่นน้องสองรุ่นก็เพียงพอแล้วนะ เพราะว่าโหมดต่างๆที่เขามีมาให้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเป็นสาย productivity สายจดงานอยากวาดอยากเขียนเนี่ยก็ไปรุ่น Ultra เลยค่ะ เพราะปากกา S Pen ของเขาก็มีมาให้ในตัวแถมอัปเกรดสเปคมาให้เหมือนรุ่นโน้ตหมด แล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองว่าหุยอันนี้มีเลนส์ที่เยอะกว่าเราต้องไปใช้รุ่นนี้หรือเปล่าใหม่มองว่าโหมดต่างๆพื้นฐานเขามีมาให้เหมือนกันหมด โหมดที่รุ่น Ultra เพิ่มมาบางทีเราเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็แทบไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ ใหม่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยใช้งานการซูม หนึ่งร้อย เท่าเลย แต่ถ้าใหม่ต้องซื้อ สาม รุ่นในวันนี้ใหม่ขอเลือกเป็น เอส ยี่สิบสอง Plus ค่ะ เพราะใหม่รู้สึกว่าขนาดของเขาเนี่ยกำลังจับสบายพอดีมือใหม่ที่สุดนะไม่ได้หนักเกินไปแล้วตัวเครื่องขนาดหน้าจอก็กำลังดี แต่ว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ไปลองถือไปลองเล่นของจริงที่ศูนย์ก่อนนะ จะได้รู้ว่าเราเหมาะกับรุ่นไหนมากที่สุดค่ะ และถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบอยากได้รุ่นไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ หรืออยากให้เราทำคลิปทดสอบอะไรให้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาที่ LDA Review ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย